เมจ5เก่งชิบหายตอนนี้ชิบหายแล้วเหลือแค่เก่ง ข่อยแน่ ข่อยแน่ เฮ้ย
ไปเลยโทรเลยหมาไปเลยไป
ผ่านเกมนี้ตอบไปเยอะ
เดี๋ยว กูอีวิว
เออลืม
มาเมด
ไม่ไหวแล้วอ้ายผมไม่ไหวแล้ว
ไปตำแหน่งไหนกันคุยกันก่อน
เอิร์ธไปกลาง
เมดไปไหน
งั้นเดี๋ยวเอิร์ธไปป่าไหมตลกตลกมาก
เมดไปไหนกัน เมดดีเมดดีคนนั้นน่ะเมดดี
ให้กูเล่นอะไรสรุป
ตลกมากเม
เมด
อะไรก็ได้ขอแค่มันเป็นเมจ
ทห้า อืม
จริงจังก็ได้
จริง
จริงอ่ะ
จริงจัง
มาเดี๋ยวซับเองเดี๋ยวซับเอง
ตลกมากแต่มันสนุก โอ๊ยใครเครียด
เฮ้ยเมดเฮ้ยเมดแครี่ขอไอ้เเป็นปู่
อี ลินแครี่อะอีลินแครี่ก็ได้นะอีลินอะ
เอาตัวนี้เว้ย ปู่
อืม
เย้แล้ว
กูเล่นกีฬาไม่เป็นอ่ะ ใครเล่นกี
เอาตัวมันก็ได้
ไอ้มาอย่าเล่นคีล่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 ามา
ซิวก็ได้นะซิวซิวก็ได้
อ้าว
อย่าเล่นคีล่า จะเล่นคีล่า
เอาดิเอาเลย
เฮ้ย
อุ้ยแล้วคนนั้นเอกี้แล้วไงผมกำลังฝึกด้วยแต่ว่าพอดีว่าตอนนี้ขอเถอะลิเลีย
เฮ้ยใครเขาลงมา
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปตกลงกันก็ได้ยังไงแล้วก็เมนหมดอยู่แล้ว
เออยังไงเราเวทหมดเลย
ไปซับคงไม่ต่างกันมาก
ไม่รู้หนูเล่นเราเรียกไม่เป็น
ตานี้เมทห้า
เอ้า
แนะนำ
ไม่บอก
เล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นได้ไง
อ้าว โอ้โหโล่ม่วงขนาดนั้นพูดได้ยังไงว่าเล่นไม่เป็น
นี่มึงดูโลกกูก่อนมึงดูโลกกูก่อน มึงเห็นโลกกูเปล่า
อันนี้ถึงจะเรียกว่าเล่นไม่เป็นของจริง
ซ้ายสุดเนี่ยใช่เลย
ตัวนั้นผู้หญิงเว้ยกูบอกเลย
ฝั่งนู้นงงและอะไรอันนี้อะไรฝั่งนู้นงงและ
ง งคอนเทนต์คอนเทนต์
มึงอ่านแค่กูเชื่อบ้านประวัติเจี๊ยบ
<laughs> Yeah, boy.
อืม
คอนเทนต์คอนใจ
คอนเทนต์คอนใจ
ต้องทำทำไมวันนี้
นั่นสิ
เฮ้ยแต่ว่าเงาน่ากลัวอยู่
เอ้ย
หรอแค่คนเดียวหรือเปล่า
หรอ
กลัวอยู่อย่างนี้โลตันเลยนะเว้ย
โอ้โห
แค่คนเดียวหรือเปล่า
โลตันฝีมือผมไม่ต่างอะไรจาก
ยังฟ้าอยู่เลยเนี่ย
คนอื่นเท่าไหร่
เอาไม่มีเลยเว้ยโลตัน
ดูยังฟ้าอยู่เลย เค
โหจะมุ่งงานสับปีกกูเล่นเลยเกมเนี่ย
หวานเจี๊ยบ
ตัดเลือดไหมไม่ต้องตัดมั้งตานี้ไม่ต้องมั้ง
อ่ะ
ตัดดิ
ก็ใครออก
โอเคตัดได้
ใครออกใครออก
นั่นสิ
ใครออกคุ้มใคร
หนู
เอิร์ธออกไม่คุ้มเอิร์ธไม่คุ้ม
อีกี้ออกอีกี้ออกอีกี้ออก
หนู
อีกี้อะอีกี้กับซาบะออกไปเลยว้าว
ไม่ให้อีกี้ออกดีกว่าให้อีกี้ออกดีกว่า
มาแล้ว เดียวอ่ะ
อีกี้ซับอะอย่าไปกิน
เดียวใช่ไหม
damage
แล้วหนูจะเปลี่ยนจากแล้วหนูจะเปลี่ยน
ของเมจเลย
กูเปลี่ยนเป็นไงดีวะ
จากอัดเรียนเป็นอะไรอ่ะ
กดอะไร
เอาสมุดเวทเลย
ก็เปลี่ยนเป็น damage อย่างอื่นแทน
ใช่ใช่
สมุดเวท
โอ้โหแล้วผมยืนชน
ออกมั่วๆไปเลยแบบนี้
กับเพต้ากับไอ้นี่เนี่ยนะตลกมากสวัสดีครับ
มุหมัด ไม่ไหวกับซาตาเว้ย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 มุหมัดหนีเว้ย
อุ้ยผมลิเลียแครี่เหรอเนี่ยสุดยอดเลย
ไม่ไหวจริงเหรอ อ่อนเปล่าอ่อนให้เปล่า
ดู
เฮ้ยพี่
ดูเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังพี่
มันมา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 ไป
โจมาโกโจมาโกโจมาโกโจมาไม่เอา
โอ้ย
ขโมยเงินเมด
เฮ้ยคีล่าหนูยิงจนจนหนูได้คีล่า
ปกติเขาเมนโกโจนะแต่อันนี้เขาไม่เอา
แท็กเฉยๆมาแท็กคืนก็ได้
ใช่ใช่ใช่
ให้แท็กคืน
ตอนนี้เอิร์ธเป็นลิเลีย carry ตลกมาก
ผ่านมันไม่ไหวกับซาตาออก
บินใส่มันไปเลยเป็นนกพิราบ1 EA จบ
EA ไหนเอียงนี่น่าเหรอ
โอ้โห พี่มุก
ดูคนเราดูดิ เป็นคนนี้ไง
เอียงไหนกูไม่รู้
เออเนี่ยเออขอโทษแล้วกัน
อีกกี้ใจเย็นอีกกี้อีกกี้ใจเย็นพี่
ไปเล่นแล้วแหละ
ที่บ้าแล้ว
อีกกี้ไปเลยกลับไปเลย เดี๋ยวอยู่ได้ เราอยู่ได้เราเป็น carry ที่ดูแลตัวเองได้ อย่าไป ไปเลยไอ้
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ไปเลยไอ้
เงี้ยไม่แครี่หมาแครี่กูเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
นี่หไหวกูจริงๆเลย
ครั้งแรกไง first time
ให้กูออกแข็งเลยปะให้กูออกแข็ง เลยปะ
โอ้โห
ไม่ต้อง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 
ไม่ต้องออกเวท ออกเวทเน้นแรงเน้นแรง
ไปให้มา เอาหนีหนีหนีเอาหนี มาเอาวันนี้มาวันนี้ดีกว่า
ขอ
อย่าไปโป๊กมันเลยไม่สนุกหรอก
โอ้ยไม่สนุกไม่สนุกไม่หนุกหรอกเนาะ
มันกลับแน่มึง อ่ะจริงด้วย
อยากได้มังกรอ่ะรวมหน่อยดี
ก็อยากได้แต่ว่าเห็นแวนมันปะ
มันมีม่วงงาน
มันจ้อง
ครับครับ
สกิไหม มีม่วงงานสกิไหม
มานี่หน่อย
โป้ง
คิดถึงมานี่หน่อยคิดถึงมาเร็ว
แกไม่ถึง เอ๋ย สวย ไอแวนอะตายต่อเลยนะ
ตาย
ไม่โดน ไม่ถึง ขาสั้น
ช่วยมังกรหน่อยช่วยมังกรหน่อย กูหน่อย อยู่คนเดียวไม่ไหวแล้วตาย
แตก มาแล้ว
มันจะชนะจริงเหรอวะไหนเงามัน
เอาหน้า
ชนะดิ มีคนป่านะว่าอย่าลืม
ตายเรียบร้อย
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย อะไร
เอา
ตกใจหมดเลย
เครดิตหาย
ทีมเขาจริงจังทีมเราจริงโจ้
จริงจังไม่จริงโจ้สั่งโกโก้ได้โอวัลติน
จริงจังไม่จริงโจ้สั่งโกโก้ได้โอวันติน
เอ๋ย โคตรตึง
ทีมเราไม่เน้นตึงเน้นคอนเทนต์
คอนเทนต์จริง คอนเทนต์คอนใจ
คอนเทนต์เมท5เจริญพร
เจริญพรญาติโยมเลยแหละ
คอนเทนต์ดีๆ
พี่อิกกี้ พี่ไปเลย พี่เจ็บขนาดนี้พี่ไปเถอะ ขอร้อง ผมกลัวพี่ตายเหลือเกิน
ไปทำไมวะ
ฮะ
ถ้าพี่ทำขนาดนี้แล้วน้องไม่หาพี่แล้วก็ไป
ไปทำไม
ถ้าพี่ตายผมไม่รู้จะทำไงนะ
เถอะน้อง
ผมอยู่ไหม
คนที่เขากลับบ้านก็จะพูดอะไรนั่นแหละ
หรอ
เอ้ย พี่เมฆกูไม่น่ารอดอะ
รอด ใช่ปะ
ไม่แน่
ไม่รอด
ทำไมรอดอะ
ฮันแน่ พี่ใจเย็น พี่ใจเย็นพี่ พี่เลือดร้อนมากเลยอะ
ขอโทษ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 
เฮ้ยระวังบัตรนะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยจะบิ้วกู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 จะบิ้ว
ไม่ การ skill สองลูก
มันจะตายมันจะระวัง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 
มาแล้ว
ไปไปไปรีบเดินกลับบ้าน
ปกติไม่ได้เล่นป่าขอโทษ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่อยากเล่นอ่ะอยากเล่นป่าแล้วอ่ะอยากตำแหน่ง
โป้ง
ไม่อย่าเลย
แนวป้องกันศัตรูหาย
ไอ้มูหัด
เอาจำเวลาเมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไรนะครับผมไม่ได้อยากเล่นป่าครับผมเกลียดตำแหน่งป่า
ไปแล้ว
อ๋อเหรอโอเคเชื่อ
เคยเห็นเมดตีป้อมไม่สามารถออกทางมันได้ปะ ออกตีป้อม
ชื่อคล้องจองกันอ่ะออกได้แหละ
อะ
สามารถออกทางมันออกตีป้อม
โอ้พี่มันเยอะนะเนี่ยมันเยอะนะเนี่ย
ทางไหนนะป้อมหายไปแล้วตอนไหน
เกือบตายเจ็บ
เรียนบนมีงานวัด
โอ้ยไม่ใช่งานวัดอย่างเดียวนะงานใหญ่เลยแหละ
ของเราถูกโจมตี
ขนาดนี้ก็ไม่เอาแล้วเหมือนกันไปเอาบัฟ
กลับแล้ว
เนี่ยไม่ไหวว่ะ
ดีกว่า
อุ้ยเกือบโดน
แต่ตัดว่า
รักนะคะรักนะคะบัฟฟ้า
เนี่ยบัฟไม่ไหวกับกู
เอ้ย
ขอฟาร์มก่อนได้ไหมนะเลือดน้อยแล้วอ่ะ
ขอกลับก่อนได้ไหมอ่ะเลือดเจ็บอ่ะขอกลับก่อนแล้วไป
และพอเข้าดิสมาน้องไม่เห็นมัน ตอนแรกกูก็พยายามดูทำตัวเป็นคนดีนะ
คนดีอะไรน้องไม่เคยเป็นตั้งแต่แรกไปสร้างภาพอะ
พอ ตอนเกมโคตรพลอยอ่ะ
มาเร็วอีกกี้ระวังนะระวังนะมันแรงนะมันแรงนะ
ยังไม่โดน
มันไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอ่ะ
เออครับเออครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่รู้ มันมาก็ได้ยังไงนั่นสิ
เดี๋ยวกูว่ากูต้องซื้อแข่งละ
ฮะ ตอนนี้เหรอ
ซื้อเหรอ
ต้นเกมเลยเหรอ ใจเย็นพี่
เออ
โอ้ยมูหลาดมันน่าว่าดูมันมูหลาดหน่อยทุกคน
พี่ save มันก็ได้นะพี่ save ก็ได้นะ
เดี๋ยวใส่กันให้
กูบอกมาแล้วคนที่กลับบ้านก็ไม่จะพอดแอร์กูซื้อแม่งเลย
เดินมาไหม
โอเค
โอ๊ยติดคืออะไรเนี่ยทุกคนผมเดินติดคือ
เฮ้ยมานาไม่หมด มานามันไม่หมดเหลือขีดนึง
ซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่ เฮ้ย
บูมลาก่อนเพื่อน
ไอ้เชี่ยกูซับเออกูส่งกลับไป support ละกู support อยู่
ต่อยฮิโรชิมาเลย
สวยอันตราย
เอาเลยฮิโรชิมาเลย
ฮิโรชิมาคุณดาวอ่ะพี่
อ๋อจริงเหรอพี่โอ้เสียดายชีวิต
เลือดมันเท่าไหร่อ่ะ โอ๊ยเจ็บว่ะ
แล้วเราทำไมเรา
ไปแล้ว
ตายปะวะ
แถวเนี่ย
ฮิโรชิมา
เจ็บอะไปแล้ว
ชนะทีนี่มีหา
โหแต่
ใจเย็นนะครับช่วยตีหน่อยดิไม่ไหววะ
เอาหน้าคอนเทนต์ขนาดนี้แล้วก็เอาให้หน่อย
ครับดีไว้มีทั้งเมจต้นเกมเมจ late game เลย
เฮ้ยเกิน
นี่ดีแล้วใช่ปะนี่ดีแล้วใช่ปะ
ดี
<laughs> ดีแล้วใช่ปะอูมีการถาม
อ๋อมันก็ดีแล้วแหละ
มันยังไม่มีทอยเว้ยแค่มันยังไม่มีทอย
แค่มันยังไม่มี <laughs> ทอยคุ้มเลยอ้าย
ถอย
ทอยก็พอไม่ต้องการสิ่งของใคร
โอ้เธอมันตีมังกร
ทำไมต้องพยายามฝืนท่าทางสิ่ง
เอามันเลย
ร้านดาร์กเลย
เดี๋ยวกูปล่อยระเบิดฮิโรชิมาไปช่วยเพื่อนรอแป๊บ
รอจ้า
ไม่ต้องแล้วเพื่อนได้อยู่มั้ง
เราไม่น่าจะกินนะเว้ย
ไม่อยากจะเชื่อ
มูราสกิใคร
อ้าว
ใครจะได้รับฟ้าไปใครจะได้
มันของผมพี่
มันของผมพี่
อย่าแย่งฟ้าเมด ให้เมดก่อน เมดไปไหน
<laughs> ตลกมากกระตานี้เฮ้ยเลนล่างเลนใครครับดูเลด้วยครับเลนใคร
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปจัดการมันนะ
ไปเลยโปเกมอนฉันเลือกนาย
5 วีนะ
ได้เลย
5 วี 5 วีนะ
ฮิโรชิมา
ไอ้นี่ไหนไอ้นี่ไหนไขมัน
ไหลแล้วไงวะไหลแล้วไงวะ
โอ้ย กดปุ่ม
อ้าว
บ้านเราไม่เอาเยอะเลย
ไม่ไหล
เอายังไงอ่ะเมื่อกี้คือยังไงอ่ะ
ไหลแล้วไงเป็นไรอะไรวะ
โอ้ไปกันป้อม
พี่ ไหลรถไหลพี่รถไหล
ไปกันป้อม
ไหลเกินเป้าไหลเกินเป้า
เอาไม่ได้นะพี่นะเรื่องเหลือแค่นี้
ต้องแข่งแน่นะ
มันเอามาเปย์ผมไปยัง
น่าจะ
เล็บไม่
ทำไมพี่ไม่กดพันนิกยัดนะพี่ขอ
ไม่มีพันนิ
เพื่อนเราจะแพ้ว่ะเพื่อน
ต้องใช้เว้ย
ป้อม
ไม่ใครจะแพ้ไม่มีหรอก
เป็นเพียงการแสดง
ไปเลยตัวเลยหมาไปเลยไป
ฉันเลือกนายว่างั้น
ได้เหรอ ถึงว่า
ไม่ต้องห่วงฉันเลือกนาย นายเลือกฉันฉันก็พร้อม
บอกแล้วนี่ต่างหาก นี่สแตนของผมเอง
นายฉันรู้สึกได้ว่าแม่ฉันกลับถึงบ้านแล้วฉันรู้สึกได้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตึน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 
จากตอนแรกไปไก่ไก่
ตึน
ตื้อดื
มา
นตื้อเดิน
พอจะมีโอกาสไหมให้กูกลับมา กูไม่รวยแล้วเพื่อน ไม่รวยแล้วทุกคนไม่รวยแล้ว
ไม่ไม่ ไม่
ทุกคนใน
บอกไม่
ดังนั้นเราขอได้ไหม
ตอนนี้ทุกคน เล่นเมจ
ไม่คือเกมเนี้ยผมบอกคำเดียวเลยเว้ยเมจ5เก่งชิบหายตอนนี้ชิบหายแล้วเหลือแค่เก่ง
เฮ้ย
อยากจะเป็นคนที่ชิบ้าว่ะแต่มันยังไม่ถึงเวลา
แบบชิหาย
ผีเสื้อนี่ผีเสื้อผีเสื้อไอ้เนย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 
ไป
ล็อกเลยล็อกเลยล็อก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 
ล็อกปิด
เดี๋ยวกูปล่อยระเบิดไปช่วยกูปล่อยระเบิดไปช่วยเดี๋ยวกูปล่อยระเบิดไปช่วยอ้าวเหี้ยระเบิดไม่ถึง
จับกุม
เอาคนเรา
ระเบิดที่จะยิงอ่ะ
นานหมาเลยไม่นัดกันก่อน
ตายเลย
ไม่นัดกันก่อนไม่นัดกันก่อนพี่ช่วยด้วยผมเจ็บ
ไม่นัดกันก่อน
กันป้อมผมทีผมเจ็บ
ยาวไกล
ผมเจ็บกันป้อมผมที
อันติกินกันบินได้ปะ เฮ้ยน้องน้อง
ไม่ป้อมผม
โทษอะไรรู้
ทำไมต้องพยายามฝืนท้าทายสิ่งนี้
นั่นมันป้อมผมเลยนะพี่
ใครไม่ใคร
ว่ากูไหวกับมันปะ
ให้เรากลับมากับ
ว่ากูไหวกับมันปะมันอยู่ตรงนี้อะอยู่ตรงนี้
บินเลยบินเลยบิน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 ไม่ได้หรอ
โป้งสมน้ำหน้า
สวยสวยพี่สวย
ไม่บินไม่บินไม่เอาไม่เอาปีก
การเอาออก
ไม่เอาปีก
ผมล็อกหัวมันไว้แล้วโอ้โหไอ้นี่ไอ้นี่
ปีกเดี๋ยวนี้ อย่า อย่าหุบก่อนหุบก่อน ปีก
เฮ้ยพี่เจ็บแล้วพี่
นกบอกให้หุบปีกนกทำอะไรนี่
ไปแล้ว ช่วยด้วยเจ็บกลับบ้านแล้วไม่อยู่แล้วเจ็บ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 
แต่ไฟชนะนะเว้ย
อุ้ย
เฮ้ยขอด
เชี่ย เชี่ยชนะว่ะตีป้อมเลย
มันมีสองไฟในเวลาเดียวกันคือจะบอกว่ามีสองไฟในเวลาเดียวกันไฟหนึ่งคือไฟที่เราอยู่กับอีกกี้
ได้เลยแต่ตลอด
ไฟที่สอง
นกบอกให้หุบปีกไงทำไมไม่เชื่อล่ะนก
ไม่ถ้าเมื่อกี้กูไม่เปิดอ่ะพวกมึงก็ฆ่ามันไม่ได้เว้ยแต่มึงไม่ได้
เพื่อนมึงเห็นไหมเลือดกูเหลือเท่านี้กูเกือบไม่รอดแล้วเพื่อน
แต่มึงฆ่ามาได้ไงคือมึงก็รวยไง
เฮ้ยบัสอยู่นี่บัสอยู่นี่พี่บัสอยู่นี่พี่บัสอยู่นี่บัสอยู่นี่กูเจอบัสแล้วพี่
แหม
เฮ้ยบัสมันมาหาแล้ว
ไม่เลือดเหลือเท่านี้มันฆ่ามันฆ่ามันฆ่า
รอนกก่อนรอนก
ตีป้อมตีป้อมตีป้อมกันตีป้อมกันรอเลี้ยวตีป้อมกันตีไหม
ไปเอาได้ดีกว่า
ตีป้อมกันไหม
ตายกูบอกเลยตาย
ตีป้อมตี
นี่ไงเรียบร้อยต้องรู้แล้วตายอยู่
เยี่ยมสวยมากรอเลี้ยวเราตีป้อมได้
มีบิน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  มีบิน
ยังจะบินอีกเหรอยังจะบินอีกเหรอ
ตายแหละ
นี่
เฮ้ยได้อยู่
นี่
หลบได้เหรอ
กูแข่งแล้วกูไม่ตายแล้วกู
เฮ้ย skill หมดนะ skill หมดนะรอแป๊บนึง skill ยังไม่มา
お前はもう死んでいる。何？
โอ้โหหลัง โคตร
จานหลังเข้าจาน
หลังเข้าจริง อุ้ยโดน shutdown เลยมันรวยเลยมัน shutdown เรามันรวยเลย
ยังไม่ได้เลย
เฮ้ยอยาก
แย่แล้ว
อยากเห็นแวนคาป้อมปะ
โอ้ยใจเย็นพี่ ขอแค่พี่ตาย
ไม่ ไม่ดีไม่ดีน้องปุบปีกก่อนปุบปีก
อยู่นี่ปะ
คุบปีก่อน
ปุบปีกก่อนน้องอย่าเพิ่งกลาง
อย่าเพิ่งใจเย็น
โอ้ยมันรวยเลยอ่ะทุเรศมากมันรวยเลย
เฮ้ยปล่อยได้เลยไหนดีปล่อยได้เลยไหนดีบนไหม
เล่น
ในใจในใจในใจ
โอ้ย
ปล่อยใจไม่เอางั้นเก็บไว้นี่แหละ
อันนี้คืออะไรครับ
อันไหน
คือ
อันนี้คืออันไหน อันนี้คืออันไหนต้องถามว่าอันนี้คืออันไหน
ตกด้วย
อันนี้คืออะไรคืออะไรของฟ้าได้ปะ ของฟ้าแต่ว่าต้องตาย
Dark Slayer ออกมาแล้ว
กูแม่
โอ้ยไม่ดีแล้วอย่างนี้ไม่ดีแล้ว
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีละไม่ดีละ
A few moments later.
โอ้โห
ไม่แวนแวน
หมดดง
น้องโดนยิง
หมดดงเลยน้อง
เอาดิปะโดนตัด
ใคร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 ฆ่าน้องผมโอ้โหไปนู่นแหละปล่อยเถอะน้องให้อภัยกันดีกว่า
อุ้ยเราต้องวางบ่วงกรรมนะ ตัดบ่วงกรรมซะ
คนไม่ดีอ่ะ
เออไม่เป็นไรหนูอยู่ได้หนูก็ประเภทนั้นเหมือนกัน
ไม่เจอคนด่ากันนะแต่พอเจอมาที่นี้มันจะมีแต่ความเหี้ยมอยู่ในแกก็ไม่รู้อะ
พี่หนูก็ประเภทนั้นเหมือนกันนะประเภทเดียวพี่อะ
แต่ว่าไอ้เมื่อวานไม่ไหวจริงเมื่อวานไม่ไหวจริง
โอ้โห
เปิดไม่ด่า
ทำไมต้องพยายาม
อยากเห็น2-1เปล่า
สิ่ง
หยุดนะ
เดี๋ยวกู
หยุดนะ
มันหนึ่งหรือเราสอง
เอาดิ
เอ้ยมันเหมือนกันนี่หว่าอองอะไรเนี่ยอองยาแล้ว
เอาดิเอาดิกูปล่อยโฮลิชิมาไปตามแล้วเพื่อน
มันไม่ตายวะ
ไปเลย
มันเหมือน
ฉันเคลียร์ creep อยู่นะจ้าไม่ไหวแล้วจ้าเคลียร์ creep ได้อย่างเดียว
ตายแล้วตายแล้ว
เงินผมตามมัน ดูเงินสิเงิน
โอ้โหจะเอกกันไม่บอกกันเลย
หุย
ใจหมด
ผ่านเกมนี้ตอบไปเยอะ
เอ้ยเดี๋ยวกู
อีวิว
กูไม่ควรออก
หูวันยังกิ ตีป้อมเมตีป้อม
เออมันทับ
เมื่อกี้ก็จะแข่งเมื่อกี้ก็โดนล้างกูก็งงว่าทำไมโดนล้างวะ
เอ๊ะ
ได้เลย
รับฝากเกิด
เอิร์ธขอกลับก่อนนะเอิร์ธเจ็บ
เออทำไม
เสียว
ทำไมโดนทำไมโดนเออนั่นดิทำไมกดแข่งโดนล้างวะเออ
อ้าวหนูนึกว่าพี่เอิร์ธเป็นผู้ชาย
อ้าว
เอ้า
แรงมาก
อ้าวทำ
ช็อตเวอร์
ไม่ใช่เสียงชื่อหมายถึงชื่อหมายถึงชื่อ
อ๋อหมายถึงชื่อ
ไม่ใช่เสียงไม่ใช่เสียง
โอเคโอเค พี่ตกใจหมด ใจหายแวบ
ความจริงไอ้แม่เป็นผู้หญิงเว้ยมึงรู้ว่าความจริงไอ้แม่เป็นผู้หญิง
จริงเหรอ
อย่า
จริงเหรอ
พี่ลิเลียร้านหนูหลายรอบมากอะ
พี่ขอโทษ
ปล่อยระเบิดไปเลย
พี่เน้นปิด damage พี่เน้นปิด
ชนะก็เก่งไม่โดน
damage ให้ได้ขอแค่มันตายพอไม่ว่าใครฆ่าก็ได้หมดพี่ขอแค่มันตายแค่นั้นเลย
เป็นพยาน ไอ้ป่าทำไมอีวิวซีเข็ดกับไอของเวชินเล็กมันเหมือนหน้าตาเหมือนกันเลยวะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
ไหนอะ
มิวสิกเอของ
อ๋อไม่ไงมันโตแล้วไงเลี้ยงมันจนโตแล้วไง
คิดห้า โตใช่ไหม มันเหมือนกันมากเลย คุณมีตา
เลี้ยงมันจนโตแล้วก็บอกแล้วไงมันโต
เงี้ยวเอาไปตีกู
เฮ้ย3-1เลย ผมทำให้ดู
เฮ้ยก็มันตัวเดียวกันอะมันหน้าเหมือนกันมันแปลกอะ
ขอโทษนะถ้า
ไม่คือแบบกูแบบบินโคตรเท่นะกูบินแบบสไลด์สไลด์ห้าแล้วอยู่แล้วแบบกูบินตุ๊ดตุ๊ดแล้วอยู่ดีก็อะไรก็มีพุ่งมากัดข้างหลัง แล้วมันก็ตาย
ขอโทษ
คืออยู่ๆมันก็พุ่งมา ดักเงาวิจานดักเงาจาน
ไปละ
อุ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยดูเลยจริงเลยกลัวสัตว์เลย
หลอด ปิ่น
เฮ้ยเดี๋ยวได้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 เดี๋ยว
มันเป็นเหตุการณ์ที่หนูอยากจะไหว้กราบทุกคนที่หนูไปเอาคิวมาด้วยค่ะหนูไม่ได้อยากได้คิวหนูอยากแค่ปิด damage ให้จบ
เฮ้ยกูไม่เอาล้างแล้วนะปะกูขี้เกียจตีล้างแล้วเพื่อนกู
ก็ขายแล้วไม่ต้องการล้าง
ตีป้อม
เฮ้ย
ตีป้อม
คือว่าตัวนี้มันเป็นซัพพอร์ตตัว
ตีป้อม
เฮ้ยเกมนี้เราชนะจริงปะเนี่ย
ตีป้อม
เฮ้ยจบเลยเปล่า
ซัพพอร์ตจัดเลย
ตีป้อม
เฮ้ยเอาดาร์กก่อนไหมเอาดาร์ก
ไม่น่าได้ไม่น่าได้จบไม่ได้
ได้
ไม่ได้
เกมหน้าเอาไงห้าดิเกมหน้าเอาเกมหน้าเอาไง
เฮ้ยเอาดาร์กดีกว่าเอาดาร์กดีกว่ามาชนะ
เอา dark ไวๆเลย
แบบทางแบบทางเดี๋ยว3-1ให้ดูแล้วเอาบ้าเอาบ้า3-1ให้ดูเลย
อย่า
เอาดาร์กก่อนไหมฮัลโหลช่วย
ถ้าแพ้
dark ก่อน dark ก่อน
ตีก่อน
มานี่บุกบ้านแต่ละคนเลยนะคะ
รอเลยครับรอเลยครับ
ช่วยตีก่อนจะตายแล้วพี่ใครแทง
ไม่ตายอ่ะ
เรียบร้อย
ไหนแทงไหนไม่โดนจะตาย
ไวๆค่ะพี่จะตายหมดแล้วค่ะ
นกไปแล้ว นกไม่อยู่แล้ว มันมีเวทแวมไพร์
นก
ตาย
อ๋อ
นก
ตายมา
อะไรเยอะด้วยว่ะ ไอ้หมาหมา
มาแทง
โอ๊ย
เร็ว
ว้าย
เร็ว
ได้ยินไหม
อะไรเหรอ
ไว้
จะร้องไห้
ตายแบบโคตร
คีร่าหนูขอปูได้ไหมคีร่าหนูขอปูได้ปะ
จะเครซี่
หมาสู้สุดแล้วนะ
เอาเลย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 ครับเอาเลย
ป่า
ขอบคุณครับ
ป่าโน
หลังๆไม่ได้ใช้แล้ว
ใช่ป่าไม่ได้ใช้
หลังๆไม่ได้ใช้แล้วเอาไปเลย
ตอนนี้เอิร์ธอยากจะไหว้กราบขอโทษทุกคนที่ไปเอาคิวมา แต่ตอนนี้ขอชนะได้ไหมตาดิ
ชนะอยู่แล้วเกมนี้เกมสูสีมากสูสีมาก
มองได้เลยหนูพี่แซง
ทรงมันมาดีมาก
เฮ้ยเกมนี้เรานำเลย
อยากได้สามทางมีสามทางจะได้การันตีชนะ
อุ้ยชิบหาย ชิบหายเกือบตาย
ละครยังไม่อยู่หรอก
เฮ้ยเอากลางก่อนเอากลางก่อนเฮ้ย เนี่ยกลางมันจะตายแล้วไม่เอามันไม่ได้ตายมันมีมาหลอดเลย
ตอนนั้นมานามันเต็มหลอดโดนบอลยังกี่ทีตายเลยนะ
ความอยากรู้คือน้ำพุแห่ง
โก้
เฮ้ย
มานะ
อุ้ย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 
เฮ้ยสวย สวยมาก
อุ้ยเชี่ยกับ
โอ้ยโคตรเก๋โคตรเก๋
ตายอ่ะ
โคตรโหดโคตรอันตราย
ตายอ่ะ
อุ๊ย
ตายอ่ะ
อุ๊ย อยู่ดีๆก็หาย
ขอบคุณสำหรับ
ไม่อยู่ดีๆแล้วหมายถึงฉันจะหายด้วย
ไปอยู่ในป่าผม
ตัวมังกร
เฉยเลยเอ้า
แวนตายแล้วใช่ไหมทีนี้ก็
เฮ้ยตามกันสี่เลยถอยดีกว่าปะ
บอกว่าแบบนี้มอดยาก
มันหรือเรา
ถ้ากูออกทางมันเราออกทางมันปิดเฮ้ย
สวย
ขี่ครับ
ระวังเขาปิดนะระวังเขาปิดนะเดินดีๆเดินกลับมาดีๆทุกคน
ระวัง
ตัวเดียวปะ
กลับดีๆ
ตัวเดียวปะ
อยากได้ป้อม
ไหวไหม
อยากได้ป้อม
ระวังนะระวัง
อยากได้ป้อมมาก
อยากได้ป้อมเหมือนกัน
อยู่ในนี้
อีว่า
หมายถึงป้อมใหญ่อะ
เอาป้อมนี้
เราอยากได้ป้อมใหญ่
อยากได้ฟ้า
อยากได้ป้อมใหญ่
ก็เอาดิ
มันมา ขอ9 วิได้ปะอยากได้มุ่งอัดตลอด
คาบอถามจริง ระวังมันชิงเราตายหมดนะ
มันก็คงได้แหละแต่แบบเอาจริงแล้ว
เอายอมแพ้ เอายอมแพ้เลยเหรอ
พ่อบอกแพ้ละ
ยอมแพ้เลยเหรอพี่ เมท5มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาไปไม่เป็นแข่งเลย
โคตรน่ากลัว
ถามจริง
เอาไปละคำนี้เลยคำนี้เลย
คอมนี้เลย
เอาเอ้ยถามหน่อยเกมหน้าเอาไงห้าเกมหน้าเอาไงห้า
โคตรโหดสบาย
ไม่รู้
อะไรนะ
อะไร5ยังจะเอาอีกเหรอ
ได้คุณแข่งห้าได้
ฉันไม่กัด
เอาปะแข่งห้าปะ